ใช้มากี่ปีละ
เป็นปีหนึ่งเต็มๆแล้วครับ
ปีหนึ่งนะ แล้ว power เป็นไงบ้าง
power ก็ไม่มีปัญหาครับโดยภาพรวมก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับ ในขณะที่โซน
เสีย สักตัวไหม
ไม่มีอาการเสียเลยครับ
ไม่มีเสีย
ครับผมแล้วก็โซนนี้ปกติมันเป็นโซนที่ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าเวลาฝนตกไฟดับบ้างไฟตกไฟกระตุกไฟกระชาก ก็เกิดขึ้นบ่อยตั้งแต่เปิดมาเป็นปีหนึ่งก็ยังไม่มีปัญหาเลยก็ค่อนข้างดีเลยครับสภาพ
ฟังแล้วสบายใจมากเลย
ครับ <laughs> ครับ
แล้วก็เรื่อง
ตรงนี้ก็ดีมากๆครับผมก็ประทับใจ
ปัญหาเรื่องเครื่องแฮงเครื่องค้างเครื่องอะไร
ตรงนี้ก็ยังไม่เจอเหมือนกันปกติโดยตัวฮาร์ดแวร์ที่เสียจริงๆจะเป็นส่วนของการใช้งานยิบย่อยอย่างเช่นหูฟังเมาส์คีย์บอร์ด
จุกจิก
แต่จะเป็นตัวภายในระบบภายในจริงอย่างเมนบอร์ดอย่าง CPU RAM เริ่มเกิดอาการกระตุกการค้างหรือว่าเสียไปเลยเนี่ยยังไม่มีเลย ไม่เสียเลยครับปีหนึ่งไม่มีปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงเลย
เรายืนยันได้ถ้า power supply จริงนะระบายความร้อนดีนะ
<laughs> ครับผมครับ
ฮาร์ดแวร์ปลอดภัยแน่นอน
ครับ
แตกต่างร้านอื่นๆนะบางร้านเนี่ยบางร้านที่เขาแบบ ใช้แบบทั่วๆไปนะ
ครับ
เราเจอปัญหาบางร้านเขาบอกว่าการ์ดจอจะเสียมากที่สุด
ครับ
แล้วบางร้านบอกว่าเมนบอร์ดชอบมีปัญหา
ครับ
แต่ว่าก่อนคนบางร้านเขาบอก power supply จะเสียมากที่สุด
ตรงนี้
จะแตกต่างกับของเราเลย
ครับผมตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยครับก็ค่อนข้างประทับใจก็คือถ้ามี เรื่องของการขยายหรือว่าการจะทำเพิ่มก็คงเลือก Gview เหมือนเดิมนะคงมีปัญหาดีมากๆครับ
ขอบคุณมากเลย
ครับผมครับ
มากเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับ ไปไหนกันมาเนาะครับเนี่ย
นี่เราก็เข้ามา survey ตลาด
เลยครับ
พอดีนึกถึงช่วงนั้นแต่มีพัดลมเรื่องที่ high speed เนี่ย
ครับครับ
รอบมันสูงเลย ยังไง
Gview ทั้งร้านเลยนะครับเนี่ย
ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆนะครับพอดีเมลผมมีปัญหามันเข้าไม่ได้ติด password กำลังแก้ๆกันอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้เช็คข่าว ครับครับ
ตัดอะไรพี่
ออกไปพ่อมึงกับกูไม่กูหมายเลขหนึ่งกูน่ะ ดูชื่อมัน
ต่อแยกไว้เพราะว่า มันแค่ อย่างที่บอกมันจะมีปัญหาเรื่องของไฟตกไฟกระชากบ่อยแล้วทีนี้มันดับทีมันดับทั้งร้านอ่ะผมต้องแก้ตรงเนี้ย โดยอันดับแรกก็คือเปลี่ยนฟิวส์ของตู้โหลดไม่ให้มันตัดเลยนะก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องรั่วบ้างนิดหน่อยแต่ไปจับกับอุปกรณ์ทั่วไปผมเลยแก้ปัญหาเรื่องการรั่วของไฟก็คือต่อสายกาวแยกต่างหากจะไม่ผ่านตู้โหลดเพราะถ้าผ่านปุ๊บเนี่ยมันตัดบ่อยนะคอมพิวเตอร์มันมีการรั่วการซึมของไฟบ่อยแล้ว แล้วพวกนี้มัน sensitive มากนิดเดียวมันตัดเลยเนี่ย
ซึ่งทางฮาร์ดเหรอ
ใช่ครับ จะมีเรื่องของพวกนี้ปัญหาถ้าตัดตรงนี้ไปได้เรื่องของ การใช้ตู้โหลดที่รับไฟแบบเยอะๆอย่างเงี้ยไฟรั่วมารวมกันตรงนี้
โอ้ไดเรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ถ้าเครื่องสองเครื่องมันไม่อะไรมันจับดูมันก็ไม่ถูกไม่อะไรหรอกแต่เพื่อความนั้นเนาะคุณก็ไม่ทราบสาเหตุจริงๆของมันไงฮะ
ตามหลักการเลยมันไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยใช่ครับ
นี่อย่างเงี้ยครับไฟตกครับ
ตกบ่อยมาก
ที่นี่ไฟจะตกบ่อยครับ
ใช่ครับใช่ ฮัลโหลสวัสดีครับแป๊บนึงนะ
เรียบร้อย
กลับบ้านนอน
เห็นว่า
เที่ยวทำเองหรือเปล่า
เป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากเป็นระยะเวลาเป็นปีแล้วนะแต่ไม่เคยมีปัญหาเรื่อง power supply เลย
กินกันไหมนะ
ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างกลัวเลยกลัวมากๆเลย
เดียว
สัมภาษณ์ต่อดีๆไฟดับถ่ายแล้วเรียบร้อย
อยู่ดีๆไฟดับเลย
ไม่
ครับ
อ๋อเป็นอันนี้ประจำเลยนะครับไฟดับ
ครับ เครื่องใหม่เลยนะ
ดีเลย
แต่ปีหนึ่งนะ power supply
ยังไม่ผ่าน
ถือว่า
ใช่ไหมครับ
ทนมาก
หาบ่อยครับบ่อยจริง
ไฟตกไฟ
ช่วงเนี้ย ตกบ่อยตลอดเพราะว่าอย่าง
ใส่รองเท้า
อุปกรณ์ทั่วไปที่มันไม่ผ่าน
ไม่นอกลาว
เครื่องม้วนเครื่องแยกอย่างเงี้ยก็จะมี UPS เพื่อสำรองนะเพราะอุปกรณ์พวกนี้มันพังก็คือหนักเลยใช่ไหมเนี่ยแต่อุปกรณ์ทั่วไปอย่างนี้ผมก็ไม่ติดตั้งเปลืองงบประมาณมากก็ตัดปัญหาได้ตรงไอ้ส่วนของระบบไฟนะก็ค่อนข้างดีนะ